แปลว่าให้เหมือนเขา ไม่เลย นะฮะภายใน10 ปีข้างหน้า นะคนอเมริกัน จะต้องไปเหยียบดวงจันทร์ให้ได้อย่างเงี้ย เห็นไหมนั่นคือคำว่า เป้าหมาย ไปเหยียบดวงจันทร์คือไปเหยียบดวงจันทร์คือเป้าหมาย มาจากคำว่า passion คือข้อ อะไรเขาเรียก คู่แข่งกันแล้วกัน คู่แข่งในทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีในเรื่องของ อาวุธยุทโธปกรณ์ก็แข่งกันมาตลอดระหว่างรัสเซียกับ อเมริกัน นั่นแหละก็เรียกว่า passion จุดแรงบันดาลใจก็แล้วแต่จะว่ากัน ใช่นะ ฐานะผู้นำเขาเห็นไหมครับนั่นคือฐานะผู้นำ เอาละกลับมาก็ตั้งองค์กรนาซาขึ้นมาจริงๆทีนี้ จะมีพื้นที่มีอาคารบ้านอะไรต่างๆมีผู้คนเข้าออกอะไรต่างๆนะ มันก็มีแต่ละคนมีแผนกหลายๆแผนก ทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำสารพัดหนึ่งในนั้น ก็คือคนทำความสะอาด ทำความสะอาดใครไปใครมาจะเป็นสิ่งแวดล้อมนอกอาคารในอาคารเนี่ย โอเคไหม ประธานาธิบดีคนที่ว่าเนี่ย ชื่ออะไร เคนเนดีครับ จะเข้าไปเยี่ยมชมอาคารสถานที่ พอดี มันพอดีมันจ้าเอ๋เนาะไม่รู้จะว่าไงล่ะครับคำว่าจ้าเอ๋คำว่าพอดีเนี่ย เอาเดินผ่านคน คนหนึ่ง กำลังทำความสะอาดอยู่กวาดถนนกันแล้วกันอ่ะกวาดใบไม้ใบไม้ร่วงใบเดียวเนี่ยต้องเก็บแล้วมีไม่ได้แล้ว แล้วประธานาธิบดีก็ถาม